ข้างหลังนะครับเป็นบริเวณพระมหาราชวังนะครับอยู่ในเขตพระราชฐานนะครับในสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยครับข้างหลัง เป็นทุ่งนะครับ กว้างๆนะครับ ดูบรรยากาศเลยนะครับข้างหลัง ตรงนี้เป็นบริเวณ พระราชวังนะครับ ทางไปพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทนะครับ ตรงนี้บริเวณพระราชวัง พระที่นั่งสรรเพชญปราสาทเป็นปราสาทยอดปางตั้งอยู่ตรงกลางสร้างแบบเดียวกันกับพระที่นั่งวิหารสมเด็จมีหลังคาซ้อนลดหลั่น กั้นถึง5ชั้น มีมุกยื่นยืดออกมาเป็นที่สำหรับพระมหากษัตริย์เสด็จออกรับแขกเมือง นะครับ บริเวณตรงนี้เป็นพระที่นั่งสรรเพชญปราสาท นะครับ บริเวณรอบพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทนะครับ ครับจะมีต้น พุทรานะครับ อยู่กันหลายๆต้นนะครับ ดูบรรยากาศ ใน รูปเลยนะครับ พระที่นั่งสุริยาอมรินทร์พระที่นั่งสุริยาอมรินทร์ต่อมาเปลี่ยนชื่อปราสาทเป็นปราสาทจตุรมุขก่อด้วยศิลาแลงมีพื้นสูงกว่าพระที่นั่งองค์อื่นๆ พระที่นั่งนี้อยู่ตรงข้ามวัดหน้าพระเมรุมีคลองเมืองอยู่ตรงกลางครับ ตอนนี้อยู่ในบริเวณพระราชวังนะครับ บริเวณพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทนะครับในมหาราชวังนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมๆกันเลยนะครับ บรรยากาศภายในพระอุโบสถนะครับ ภายใน บริเวณรอบข้างพระอุโบสถนะครับ ข้างนอกพระอุโบสถจะมีเสมาตั้งรอบพระอุโบสถเลยนะครับ ทางไปพระที่นั่งตรีมุขนะครับ พระที่นั่งตรีมุขนะครับ เป็นพระที่นั่งศาลาไม้ หลังคามุงกระเบื้องดินเผา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของพระที่นั่ง สรรเพชญปราสาทนะครับ ไม่ปรากฏปีที่สร้าง เข้าใจว่าเดิมเป็นพระที่นั่งฝ่ายใน และเป็นที่ประทับใน อุทยานนะครับ พระพาตรีมุขนะครับ อยู่ในเขตพระราชฐานนะครับ พระราชวัง อยุธยานะครับ ขึ้นไปข้างบนกันนะครับ พระพาตรีมุขนะครับ ข้างบนเลยนะครับ ตรงนี้บริเวณข้างบนนะครับ แต่ข้างบนภายในพระที่นั่งนะครับ ทางเจ้าที่ เขาปิดนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับพระพาตีมุกนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันทั้งหลังเลยนะครับ โดยรอบๆนะครับ ทางไปพระที่นั่งบรรยนรัตนศาสตร์หรือพระที่นั่งท้ายสระนะครับเป็นพระปราสาทจตุรมุข ตั้งอยู่บนเกาะกลางสระน้ำนะครับ ที่ประทับอยู่ข้างในและเป็นที่สำราญพระราชอิริยาบถ และได้เสด็จประทับตลอดรัชกาลนะครับ บัตรทมรัตนปราสาทนะครับอยู่ข้างหลังผมเองนะครับเหลือแต่ซากอิฐนะครับ ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะครับ พระที่นั่งบรรจงรัตนศาสตร์หรือพระที่นั่งท้ายสระนะครับ ตั้งอยู่บนเกาะกลางสระน้ำนะครับ ล้อมรอบด้วยสระน้ำนะครับ มีพระแท่นสำหรับทอดพระเนตรปลาที่ทรงเลี้ยงไว้นะครับ บริเวณพระที่นั่งนะครับล้อมรอบด้วยสระน้ำนะครับ เดินดูกันนะครับรอบๆพระที่นั่งกันนะครับ จะมีคลองเล็กๆนะครับล้อมรอบเลยนะครับ ล้อมรอบทุกทิศเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับข้ามสะพานปูนนะครับ ไปดูตรงกำแพงเมืองนะครับ ทางเข้ากำแพงพระราชวังนะครับ เป็นกำแพงเก่าเลยนะครับ เหลือแต่อิฐนะครับ เหลือแต่อิฐเลยนะครับอิฐเก่าๆนะครับก่อน จะเข้าพระราชวังครับต้องผ่านกำแพงซุ้มประตูนี่ครับ อยู่นอกพระราชวังนะครับดูบรรยากาศเลยนะครับ ตรงนี้ครับเป็นป้อมกำแพงเลยนะครับที่ยังเหลือให้เห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ เราจะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวพระราชวังโบราณสถานนะครับอยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับ ช่วงนี้เราไปทำคอนเทนต์ที่ต่างจังหวัดไม่ได้หรือ นอกบ้านไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมาทำอยู่ที่อยุธยานะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจในช่อง ครูเก่งเก่งครูด้วยนะครับขอขอบคุณมากครับ นอกนะครับที่เราไปพระที่นั่งเมื่อกี้นี่นะครับที่พาเพื่อนๆไปนะครับล้อมรอบด้วยคลองนะครับทั้งรอบๆด้านเลยนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนผมว่าพระที่นั่งนี้น่าจะสวยน่าดูนะครับ ดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะครับ ของผมนะครับเพื่อนๆครับข้างหน้าจะเป็นวัดพระศรีสรรเพชญนะครับเห็นเจดีย์3องค์ นะครับ ข้างหลังผมนะครับจะเป็นวัดพระศรีสามเพชรครับแล้ววิหารหลวงพ่อพระมงคลบพิตรนะครับ ข้างหลังผมจะเห็นเจดีย์3องค์นะครับ วัดพระศรีสามเพชรนะครับ พระราชฐานนะครับจะล้อมรอบด้วยคลองนะครับมีแม่น้ำทุก สายนะครับล้อมรอบด้วยคลองนะครับดูบรรยากาศ ไปในรูปเลยนะครับ ตอนนี้ครับอยู่ใน พระราชวังนะครับล้อมรอบด้วยต้น พุทรานะครับ เพื่อนๆนะครับไปพระที่นั่งวิหารสมเด็จนะครับอยู่ตรงนั้นหน้าผมนี่เองนะครับ พระที่นั่งวิหารสมเด็จนะครับ ตั้งอยู่ทางตอนใต้สุด เป็นปราสาทยอด ปางมีมุขหน้าหลังยาวแต่มุขข้างสั้นนะครับ มีกำแพงแก้วรอบๆสองด้าน สร้างขึ้น สำหรับประกอบพระราชวิธีต่างๆนะครับ
ตอนนี้นะครับอยู่ข้างบนนะครับ พระที่นั่งวิหารสมเด็จนะครับ ข้างบนนะครับ ข้างหลังของผมนี่เลยครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูพร้อมกันเลยครับ นะครับ พระที่นั่งวิหารสมเด็จนะครับ ถ้าสมัยก่อนถ้าสมบูรณ์ สงสัยน่าจะสวยงามน่าดูนะครับ อยู่ข้างๆกับพระที่นั่งตีมุกนะครับ ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นกำแพงซุ้มประตูเมืองนะครับ ก่อนเข้าพระ มหาราชวังนะครับ ตรงนี้เป็นทุ่งกว้างๆนะครับ อยู่หน้าพระราชวังนะครับ
ทางเข้าพระที่นั่งจักรวรรดิไพยนต์นะครับ สมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะครับ ทรงสร้างเมื่อพ.ศ. 2175 นะครับ พระราชนามว่า พระที่นั่งสิริยโสมหาธิมานธรรมโยนนะครับ คล้ายปราสาทที่นครธมนะครับ ต่อมาจึงเปลี่ยนเป็นพระที่นั่งจักรวรรดิไพยนต์นะครับ ลักษณะเป็นปราสาทตีมุกนะครับ ตั้งอยู่บนกำแพงชั้นในนะครับ อยู่ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ของวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ เป็นที่สำหรับทอดพระเนตรขบวนแห่ และฝึกหัดทหารนะครับ บริเวณรอบๆนอกนะครับ วัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งและ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องครูเก่งเก่งครูด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ไปทำคอนเทนต์ที่ไหนเลยนะครับ ต่างจังหวัดก็ไม่ได้ไป ช่วงนี้ขอให้เพื่อนๆนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ หมั่นใส่แมสล้างมือนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ